ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรา เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยครับ อยู่ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ครับ ตรงสวนดอกไม้ครับ ด้านล่างครับ นี่คือดอกไม้จริงๆนะครับ ไม่ใช่ดอกไม้ปลอมนะครับ ดอกไม้จริง ดอกจริงครับ ดอกจริง มีสองสีครับ ชมความงามครับ นี่ครับ สวนดอกไม้มาฝากครับวันนี้ สวยงามมากครับ บรรยากาศรอบๆครับ ตรงนี้ร่มรื่นมากครับ มีสระมีอะไร ประติมากรรมครับ วัดถ้ำคูหาสวรรค์ โอ้ สุดยอดมาก ขออนุญาตนะครับ จะถ่ายรูป ชึบ ชึบ โอเคครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆครับ อันนี้คือคลองใหญ่ครับ คลองใหญ่วันนี้เรามารักษาการครับ นี่ครับ คนแบกไม้ นี่ครับ มาพาชมครับ เงาไม้ครับ รากไม้ที่มันตายนะครับ มาประดับประดอย เพิ่มความสวยงาม นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเราจะลงให้ดูนะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ